ดีค่ะ เราจะมาเริ่มนะ มีคลิปสั้น3 นาทีนะทุกคนในเรื่องของการ ตั้งเป้าพี่ย้ายปากกาเขียนเสร็จเมื่อกี้ดิฉันเอาไปไว้ตรงไหนคะ นะ เก็บเงินค่ะนะทุกคน ทำยังไงเราถึงจะเก็บเงินอยู่นะคะทุกคนอันดับแรกเลยค่ะนะให้เราเนี่ยลดรายรับรายจ่ายนะคะในช่วงแรกระหว่าง3 เดือนนี้ค่ะเพื่อเซฟเงินเก็บนั้นมาลงทุนทำธุรกิจออนไลน์ให้เราประสบความสำเร็จกันนะออนไลน์เนี่ยมันทำให้ทุกคนได้รอดได้นะคะถ้าคุณตั้งใจทำงานเงินจะไหลมาเทมา คุณจะน่าทึ่งถ้าคุณตั้งใจทำนะ1 ปีนี้เรามานะมีชีวิตที่ดีไปด้วยกันนะคะสำหรับใครที่อยากทำเนาะกับพี่นิดหรือไปทำกับใครก็ได้เดี๋ยวพี่นิดมาแค่มาชี้ทางให้คุณอันดับแรกค่ะเขียนเลยค่ะคุณต้องการมีเงินเก็บเท่าไหร่นะ3 เดือนเนี้ย วันละเอาเท่าไหร่เอาวันละ50 บาทแล้วกันเราวันละ50 บาท ขึ้นไป เอาไว้อะไรเอาไว้ทำอะไร เขียนเลย แล้วเราก็ ลดรายรับรายจ่าย ระหว่างทางมันเหมือนจะติดอยู่ก็ไม่อยู่นะทุกคนพี่ติดแล้วมันหลุดใบเนี้ย เขียนเลยค่ะแล้วก็ตั้งเป้าเลยว่าฉันเขียนใส่สมองเลยว่าฉัน หาเงินเก่ง ฉันมี เงิน ไหล มาเทมา ทุกทิศทุกทาง จับอะไร ไปขายก็ได้เงินหมดว่างี้ จับ อะไร ไปขาย ก็ได้ ทรัพย์ หมด ได้ทรัพย์เยอะๆเขียนโปรแกรมจิต เหลือเฟือ ถ้าเราไม่โปรแกรมจิตบางสิ่งบางอย่างมันจะไม่เห็นว่ามันรู้นะพี่น้องมาอยู่ สงสัยมันจะโดนอันนี้มั้งลูกไอ้ พัดลม แล้วก็1ลดรายรับรายจ่ายจดบันทึก เก็บ ก่อนใช้คิดก่อนใช้ เพื่ออนาคตของตัวเอง กันทุกคน หรือวันนี้เราไม่เคยทำบุญเลยเราก็จะทำทานก็ต้องทำได้นะอย่าไปนะตนีนะ ให้เรารู้จักการจ่ายเพื่อช่วยเหลือคนด้วยในระหว่างทางพี่เหมือนกันใช่พี่ไปค้าขายพี่ก็ไม่ได้เจตนีนะส่วนเก็บก็คือส่วนเก็บส่วนกินก็คือต้องกินอยู่ทุกวัน ให้ทุกคนเข้าใจชีวิตด้วยนะคะแต่เราก็ต้องลดรายรับรายจ่ายสำหรับกรณีคนที่ มีการเงินที่ติดขัดอยากให้การเงินไหลมามากมีเหลือกินเหลือเก็บเชื่อไหมที่แค่คุณเปลี่ยนความคิดคุณก็รวยได้แล้วแล้วคุณก็เอาเงินนี้ไปเก็บทุกเดือนทุกเดือนพี่ก็จะมีเงินเก็บมากขึ้นแล้วนะคะหนึ่งเลยเก็บเงินประเภทไหนบ้างเก็บประจำค่ะทุกเดือนทุกเดือนเงินเดือนออกไปเปิดประจำไว้เลยนะแล้วพี่จะมีเงินก้อนไว้เลี้ยงตัวเองในอนาคตวางแผนการเก็บเงินมี1ปี7ปี10ปี50ปี100ปี <laughs> 100ปีนะคะขออภัยค่ะทุกคนนะ50ปีคุณจะเกษียณเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นคุณอยากทำงานไปถึงแค่อายุ50ปีที่เหลือคุณก็จะไปทำงานอิสรภาพแล้ว คุณก็ต้องตั้งเป้าเลยสมมติว่านี่น้องอายุ18ใช่ไหมตอนนี้น้องอายุ18รู้ว่าน้องวางเป้าในการเก็บเงินอายุ50จะเกษียณอายุแล้วน่าวันหนึ่งน้องจะสบายนะเชื่อพี่นิดนะคะลองตั้งเป้าในการเก็บประจำอยู่ ดูค่ะแล้วก็เก็บเป้าระหว่างวันด้วยระหว่างรายเดือนพอได้เดือนนึงแล้วก็มองหาช่องทางหาเงินค่ะ นะคะแล้วเอาไปลงทุนทำในสิ่งที่มันเป็นไปได้ที่มันขายแล้วได้เงินไวอ่ะ นะแล้วเงินที่จะไปลงทุนอะไรทำอะไรสักอย่างเนี่ยอย่าเป็นเงินร้อนที่ไปยืมเข้ามาเอาเป็นเงินที่เราค่อยๆเก็บออมเป็นประจำแล้วจะทำให้เราเนี่ยมีเงินอ่ะเพื่อไปคืนเขานะทุกคนพี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับลูกศิษย์ทุกคนนะคะที่นะติดตามพี่นิดอ่ะ ให้ทุกคนอ่ะมีรายได้นะมากขึ้นแล้วก็มีเงินเหลือเก็บ ไว้เพื่ออนาคตของทุกคนแล้วก็ ภายใน1เดือนเนี้ย เรามามีเงินเก็บไว้ลงทุนทำธุรกิจกันจะได้มีรายได้เยอะขึ้นไปแล้วนะคะบ๊ายบาย เก็บได้แล้วก็ไปหาช่องทางลงทุนจะได้มีรายได้เยอะขึ้นมีกำไรเยอะขึ้นจะได้มีเงินเหลือเก็บเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บมากขึ้นแล้วก็ร่ำรวยขึ้นในที่สุดค่ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย